ก็ต้องบอกทุกๆคนก่อนเลยว่าสำหรับพี่ๆเนี่ยที่ต้องการจะเติมเงินก็เติมได้แต่สำหรับพี่ๆสายฟรีเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะหากล่องใน map นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล่องที่มันบวกเงินและใครล่ะที่จะมาแตะคนที่2ไอ้ตัวนี้อาจจะกระโดดถีบมาอีกตัวหนึ่งวู้ก้า มาไหลมาอีกหนึ่งตัวถ้าเตะไปได้โป๊ะ เขาหนึ่งคนและเพื่อนเขาอีก5คนเนี่ยได้รับ EXP และถ้ามีอีกคนหนึ่งตีลังกามาแล้วก็โดดถีบอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักล่าไลน์นะครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok M Classic วันนี้ก็อย่างที่บอกทุกคนเลยนะครับผมจดโพยมาแล้ว <laughs> เรียกว่าอยู่กับบทที่1นะครับเพื่อนสอนมา เพื่อนสอนมาเราก็ต้องไปสอนต่อซึ่งวันนี้เนี่ยบทเรียนของเราก็จะมีตั้งแต่เลเวล1ไปจนถึงเลเวล5ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำทำอันไหนแล้วแจ่มทำอันไหนแล้ว work นะครับสำหรับวันนี้มีอะไรที่เจ๋งๆกันบ้างเราไปดูส่วนคลิปสุ่มคลิปเติมมีแน่นอนครับคลิปหน้าแต่ขอคลิปนี้สัก500ไลค์แล้วเดี๋ยวเราจัดกันเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเรามาลุยคลิปนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าก่อนเลเวล55เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ไม่ควรทำอะไรบ้างรับรองมีประโยชน์อย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับอันดับที่1โปรดจำไว้ว่านะครับในตัวเกมเนี่ยจะมีร้านค้าสินค้า Event อยู่ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถยังไงนะครับเราเนี่ยสามารถที่จะกดเข้ามาเห็นไหมครับร้านค้า Event และอันที่2กดเข้าไปจะมีชุดต่างๆขายอยู่ซึ่งผมได้คำนวณแล้วว่าถ้าผมเนี่ยเป็น Monk เนี่ยนะครับเราจะใส่ทั้งหมด7ชิ้น7ชิ้นเนี่ยคำนวณได้ง่ายเลยก็คือ 10% 20% นะครับผม 30% 40% 50% 5 กับ 5 60% และบวก5 66% คุณตีมอน10ตัวเท่ากับคุณตีมอน16ตัวสำคัญและ <laughs> ทีนี้นะครับผมเราจะทำยังไงให้ได้รับมาและใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเงินเนี่ยจะใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 13M แต่ทีเนี้ยเวลาเราเติมเงินตังเนี่ยต้องบอกว่าร้านของผมเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์ในตอนนี้นะฮะใครที่อยากจะเข้ามาในช่วงนี้ก็สามารถเข้ามาได้นะก็ต้องบอกทุกๆคนก่อนเลยว่าสำหรับพี่ๆเนี่ยที่ต้องการจะเติมเงินก็เติมได้แต่สำหรับพี่ๆสายฟรีเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะหากล่องใน map นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล่องที่มันบวกเงินแล้วก็ไปเปิดก็จะมีเงินจำนวนเงินเข้ามาอย่างน้อยไม่ได้ทุกชิ้นแต่ก็ยังพอได้นะครับเนาะข้อนี้นะครับชุด EXP สำคัญมากไม่งั้นเราจะเลเวลช้า กว่าคนอื่นนะครับก็อย่าลืม หัวข้อที่2นะครับผมเรื่องชุดและกิจกรรมกลางเมือง เข้ามากลางเมืองตรงนี้เนาะจะมีสินค้าจำกัดเวลาอยู่ เราจะรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับจะเป็นตู้กาชา แต่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าแบบซื้อได้เลย ซึ่งบางชิ้นก็ถูกบางชิ้นก็แพงนะครับผมสิ่งที่เราต้องมองก็คือ stat และการเก็บสมุดคิดไว้เลยว่าเมื่อเราไม่ใช้เนี่ยเราสามารถเก็บและนำออกมาได้เสมอ อย่างเช่นนี้เห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะดึงทุกอย่างนะครับไปใส่สมุดได้เสมอนี่อย่างนี้เราก็สามารถยัดลงสมุดได้นะครับผมซึ่ง stat ในสมุดเนี่ยมันก็จะเขียนบอกอยู่ข้างล่างนะครับผมว่าเราได้ stat อะไรในการจับยัดสมุดเนาะอันนี้ทวนความจำแล้วกันนะครับพี่ๆอาจจะจำไม่ได้เพราะผมมาเล่นผมก็ช่วงต้นเกมก็คือมึนเลยนะครับเรามาดูในนี้เลยดีกว่ามันจะได้ง่ายเนาะสินค้าจำกัดเวลานะครับอย่างเช่นบางชิ้นชิ้นนี้ผมไม่ได้ซื้อผมก็ยังไม่ได้หยิบได้หยิบแล้วมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับซึ่ง2ชิ้นเนี่ยมันก็แพงเอาจริงๆผมก็ไม่อยากใช้เงินแบบสิ้นเปลืองซื้อใช้จ่ายอย่างประหยัดนะถ้าอย่างนี้เราเก็บไปมันก็คุ้มนะได้เลือด80คิดดูว่าคุ้มขนาดไหนนี่ก็แล้วแต่กันไปพลังโจมตีแต่ตัวนี้ได้ Attack มา 6 ก็น่าสนใจเหมือนกันสรุปง่ายๆมอง2ข้อเก็บสมุดและใช้งานถ้ามีให้ใช้งานเราใช้งานไปก่อนและถ้าใช้งานแล้วมีของมาแทนเราเก็บสมุดได้อันไหนเหมาะที่สุดเราก็เลือก 3 เผชิญกับเรื่องปัญหาของการที่มี SP ไม่พอใช่หรือไม่ก็ต้องบอกเลยว่าคุณสามารถมี spare อาหารตรงนี้ได้นี่เรากดแล้วเลื่อนลงมานะครับจะเห็นว่า MP ของคุณเนี่ยจะเติมไปอีกหน่วย 10 ร้อยพันหมื่น แสนอย่างนี้เนี่ย mana จะ regen 140,000แต่นะครับเมื่อ SP ของเราเนี่ยต่ำกว่า 40% เพราะฉะนั้นนะครับไอตัวนี้มันเหมาะสำหรับการใช้ระยะยาวในการแบบเด้ง gen mana ขึ้นมานะครับเลือดก็เช่นกันนะครับใช้ได้เหมือนกันหรือมีอีกหนึ่งวิธีนี่เราซื้อจากตรงนี้นะ hot dish อ่ะนี่ร้านขายอาหารนะครับผมพวก warm dish hot dish พวกนี้ใช้ได้นะครับผมเลื่อนลงมาอันนี้ก็คือจะเป็นเกรดเล็กอันนี้จะเป็นเกรดใหญ่หน่อยก็จะบรรจุพลังที่ค่อนข้างที่จะเยอะสามารถที่จะเติม SP ตรงนั้นได้ 2นะครับผมเรื่องสมุดแล้วก็อาหารนะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันอย่างเช่นเลเวล cooking ของผมตอนนี้เลเวล3รออัพใช่ไหมเราก็สามารถทำได้2อย่างเข้ามาเลือกโหมดอาหารนะครับจะมี2วิธีก็คือการทำอาหารและการลิ้มรสอาหาร stat จะอยู่ใกล้ๆกันอาทิเช่นปลาหมึกตัวนี้นะครับ ทำออกมาถ้าคุณทำมันจนชำนาญคุณจะได้ Attack 1.5 แต่ถ้าคุณชิมจนคุณรู้ถึงรสชาติของเขาแล้วจะได้ Attack บวกอีกหนึ่งแล้วเท่าไหร่ล่ะที่เราจะสามารถซื้อวัตถุดิบมาแล้วไม่สิ้นเปลืองนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะสำหรับคนที่หาไม่เจอ NPC ทำอาหารอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับสามารถกดเดินไปได้เนาะจะเป็นสมาคมอาหารเมื่อเราเข้าไปในสมาคมอาหารแล้วก็จะมีเมนูอาหารให้กับเราทำปริมาณที่เหมาะสมที่สุดในการทำก็คือ90จำไว้ว่า10ต่อ1เลเวลแต่มันเริ่มมาที่เลเวล1ก็ทำอีก9เวลนั่นคือ90อันแล้วก็ชิมอีก90อันด้วยบางครั้งเนี่ยการทำเนี่ยก็อาจจะไม่เสร็จนี่เข้าไปทางนี้นะครับการทำเนี่ยก็อาจจะไม่สำเร็จ 100% นะครับก็จะมีพวกอาหารบูดอะไรที่มัน ปิ้นออกมาแบบนี้นะครับพวกอาหารไม่ดีนะครับเราก็ทำให้ครบ90 ชิ้นเอาถ้าชัวร์ๆเลยใช้100อันอาจจะเสียสัก10 อันแต่ไม่เป็นไรเราก็ได้มา90 อันเดี๋ยวทำก็ขึ้นแล้วก็กินทั้งหมดนั่นนะครับมันจะมาสะสมพลังอยู่ตรงนี้ มันจะมาสะสมพลังอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมนี่มันจะมาสะสมพลังอยู่ตรงนี้จะรี SP อีกนะครับ 150,000 รี HP ด้วยก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับแล้วบางอันก็เป็น buff ที่ดีด้วยเวลาทำเสร็จมันจะมาอยู่ในกล่องอาหารแบบนี้นะเล่าให้ฟังเลยเพราะผมเองแม่งก็หาไม่เจอในตอนแรกนี่มันจะมาอยู่ในกล่องอาหารแบบนี้อย่างเงี้ยก็คือกินเป็นจานได้เลยอย่างเช่นอันที่ให้ดูตรงนี้นะครับนอกจากที่เราจะได้ stat SP กับ HP แล้วอันเนี้ยมันไม่สำคัญขนาดนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะได้ความเร็วในการวิ่ง นี่กดให้ดู5ดาวเห็นไหมเราแลกมาเขาบอกว่าวิ่งเร็วขึ้น 3.5 แล้ววิ่งเร็วขึ้นมันดีกว่าคนอื่นยังไงนะครับก็คือเราสามารถเปิดมอนได้ก่อนคนอื่นแล้วเราเปิดมอนได้ก่อนคนอื่นนั่นก็การันตีว่า EXP ของเรานั้นจะได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวไปดูในสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับจะมีบอกว่าทำไมถึงต้องวิ่งเร็วกว่าคนอื่นหัวข้อที่4ครับ skill นักผจญภัยแล้วก็สมุดเราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับพอเราเลเวล52เนี่ยเขาจะให้เราเริ่มเรียน skill การซื้อและ skill ผจญภัยเขาเรียกว่า skill ผจญภัยเห็นไหมเราก็สามารถกดมาทำ quest หลักหรือว่ามาเรียนรู้ skill ได้ซึ่ง skill ตรงนี้นะครับจะมีจุดสำคัญอยู่หลายอย่างเช่น Falcon อย่างเงี้ยเอาไว้เราเห็นบอสใน minimap เรามองไป 20 เมตรเราจะเห็นเป็นตาสัญลักษณ์บอสไม่ต้องเพ่งแล้วก็จะมีหลากหลายอย่างเลยนะครับผมที่ใช้วิ่งตี้ยืนตีเปิดโหมดยืนตีไม่ให้เดินเป็นไอคอนบอสอย่างที่เราเห็นนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วใช้ buff พร้อมกันได้ในทีเดียวอันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าทุกๆอันเนี่ยมันจะมีคลาสในการเรียนรู้ได้อาทิเช่นอย่างเงี้ยนักสำรวจเห็นไหมครับนักผจญภัย F เราจะดูตรงไหนได้แล้วกดเปิดสมุดขึ้นมา นี่มันจะบอกอยู่ว่าเลเวลนักผจญภัยนี่เราต้องถึงเลเวล10ก่อนซึ่งการเก็บเลเวลที่ดีก็คืออาจจะต้องไปถ่ายรูปนู่นนี่นั่นทำ achievement รอบๆตรงนี้นะครับผมให้เสร็จเลเวลก็จะ up เนาะแล้วเราก็ไปทำการเลื่อนขั้นมาซื้อ skill ตรงนี้ได้หัวข้อที่5ครับตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ part โซ่และก็ mini boss นะครับขอคุยรวมกันเลยนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอย่างเช่น mini boss ตรงนี้เราจะเห็นว่าเราสามารถล่า mini boss ได้5ตัว mini boss ได้10ตัวนี่คุณเห็นปะนักลาดนี่โธ่เอ้ยเอาเรื่องนะครับเราสามารถวิ่งไปเช็คได้พื้นที่ซื้อขายเวลาเราล่าบอสเนี่ยโควต้ามันก็จะ drop ของ drop item มาอย่างที่ผมแนะนำไปในข้อแรกเราอาจจะต้องหาเงิน13ล้านนะครับผมเพื่อที่เอามาซื้อชุดแดงใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถหาเงินกลับมาได้เลยอาทิเช่นเหมือนผมอย่างเงี้ยนะครับผม สู้ Exchange มาอ่ะนี่เห็นไหมผมได้ชุดมา 2 อัน อย่างเช่นอย่างเงี้ยชุด1,500,000 24 นาทีมีคนรอซื้ออยู่ 11 คนจำนวนของอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็drop ของบอสมาขายก็ได้ราคาเหมือนกัน วิธีการดูของก็คือเรากดที่ของนะครับแล้วเลื่อนลงมามันจะมีราคาอยู่ข้างล่างราคาประมาณนะครับอาจจะขึ้นจะลงก็ได้แล้วแต่ demand supply ของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมเรื่องบอส MVP เราก็ต้องล่าทุกวันแต่ถ้าขยันก็ Mini Boss ไปด้วยก็ได้กดตรงนี้ ซึ่งการ์ดที่แพงก็จะมีหลากหลายใบเลยนะเราสังเกตได้ และเวลาเราไป 5 คนเนี่ย อุ้ยเหี้ยของเขาพาว่านู่นนี่นั่นไม่ต้องกังวล เพราะว่าของเนี่ยมันจะเข้าทุกคน แต่ว่าได้ของดีได้ของไม่ดีอันนี้ก็แล้วแต่บางทีได้ขยะบอสนู่นนี่นั่นมันก็ขายได้ขยะบอสอ่ะเพราะเข้าไปบริจาคกิลนะครับผมนี่ผมจะให้ดูนะ อย่างเช่นล่าสุดบันทึกการขายผมขายเฟบิกใช่ไหมผมล่าเด็กมาเงี้ยผมขายได้ 2 อันก็ 580,000แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องเข้าไปในกิลแล้วก็ไปบริจาคกิลด้วยนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู อันนี้อีกหนึ่งอันที่สำคัญเลยนะครับ เอาไว้อัพ rune ถ้าเราไม่มีเนี่ย ตัวเราจะเก่งช้า เช่นอย่างนี้เห็นไหมผมก็สามารถบริจาคได้แล้วใช้อีก 2 อันแหมทีเนี้ยมันก็มีความต้องการถูกต้องไหม แล้วก็มีเวลาข้างล่างบอกด้วยว่าอีก 4 ชั่วโมงเดี๋ยวออเดอร์ใหม่จะมานะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมบริจาคนะครับให้ครบด้วยอ่ะเรื่อง Battle Pass นะครับ ตัวนี้ก็สำคัญเช่นกัน หลักๆก็จะบวกปลดล็อกรางวัลเลื่อนขั้นของนะครับ 50 เนาะ Weekly Max EXP 20 นะครับผม Extra EXP from Quest ทำ quest แล้วได้เลเวลเพิ่มขึ้น 10%นะครับ ถ้าปลดตัวนี้ด้วยก็จะได้ของรางวัลมากขึ้นตามตรงนี้เลย แต่ที่สำคัญของมันนะมันก็คือตัวนี้ กดมาที่ Hotspot นะครับผมแล้วก็ Adventure Rock คือเศษที่จะสามารถเอามาสุ่มของบอสได้ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดบอสไอตัวเนี้ยน่าสนใจแล้วก็มันมากๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนี่แหละที่ผมจะสุ่ม ส่วนเส้นทางการ up level นะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดสรุปไว้นะครับ ก็คืออันดับแรกอันดับที่1นะครับให้เราเดิน quest หลักจนถึงเลเวล 27 แล้วมันจะติด gap บอกเราว่า ไปทำอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเลเวลจะเลเวล 40 มาเจอกันนะครับผมให้เราไปหาปาร์ตี้ฟาร์ม ซึ่งของผมเนี่ยผมไปฟาร์มในเทลมาเราต้องบอกข้อมูลเพิ่มเติมว่าตัวเรากับมอนอะเลเวลอย่าห่างเกิน 30 เลเวลนะครับ แต่ว่าถามว่าพวกผมสนไหมก็ไม่ได้จะสน พอไปเวลจบเราถึงเลเวล 40 แล้วเราจะ snowball quest ไปได้จนเลเวล 44 พอเลเวล 44 แล้วเราจะไปเวลซ้ำอีกหนึ่งที เพื่อที่จะให้มาถึงเลเวล 52 แล้ว quest หลักก็จะเกิดขึ้น แล้วสังเกตตรงนี้ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้จะมีบอกว่าวิกฤตกิฟเฟนถ้าเป็นอย่างนี้แล้วตกใจจำไว้ว่าคือ quest หลักทำตอนไหนทำเลยขึ้นเมื่อไหร่ทำเลย อันดับที่ 2 เป็นลูกกุญแจปลดล็อกโหมดต่างๆ อันนี้ทำเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเราอยากจะทำเราก็ทำและสุดท้ายเป็น quest สีเขียวๆแบบนี้ทำตอนไหนทำตอนที่เราทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรให้ทำแล้ว เราถึงจะมาทำตัวนี้ และมาถึงข้อห้ามอย่าทำเป็นอันขาด หลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นการวิ่งไปมาในการฟาร์ม monster สักตัวหนึ่งถูกต้องไหม ซึ่งผมจะบอกว่าไอ้ monster ตัวนี้เนี่ยครับถ้าคุณเป็นคนแรกที่วิ่งไปถึง ว้ากระโดดถีบ จ้อเข้ามันนะครับนับคุณเนี่ย1และนับเพื่อนในทีมเนี่ยที่มาด้วยกันอาจจะ5คน6คนในตี้คุณได้รับ EXP จากตัวนี้แล้วและใครล่ะที่จะมาแตะคนที่2ไอ้ตัวนี้อาจจะกระโดดถีบมาอีกตัวหนึ่งวู้ก้า มาไหลมาอีกหนึ่งตัวถ้าเตะไปได้โป๊ะ เขา1คนและเพื่อนเขาอีก5คนเนี่ยได้รับ EXP แล้วถ้ามีอีกคนหนึ่งตีลังกามาแล้วก็โดดถีบอะ เกิดอะไรขึ้นไม่เกิดอะไรขึ้นครับคนนี้จะไม่ได้ EXP เลยแล้วถ้าคนนี้ดันไวกว่าตี้นี้ล่ะ แสดงว่าคนนี้จะได้ EXP ไป1คนบวกกับ6คนของฝั่งนี้7คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าเราเนี่ยต้องวิ่งไวกินยาไวเพราะอะไรเพราะเวลาเราแตะ monster ตัวนี้นะครับผมตีว่า monster ตัวนี้ได้ไวก่อนนั่นคือ EXP ของเราแล้วทำไมผมถึงบอกทุกคนว่าเราควรจะมี MP ควรจะมี skill ระยะไกลในการฟาร์ม monster เพราะว่ามันแย่งกันนะครับใครโดน2คนแรกก่อน2คนนั้นคือคนที่ได้ค่าประสบการณ์จาก monster ไปเพราะฉะนั้นแล้วเอาให้ไวที่สุด2นะครับหลากหลายคนเนี่ยพอเราเข้าเกมมาเราอาจจะไม่รู้นะครับเรามาอาจจะต้องมาที่เฟืองตรงนี้นะครับแล้วดูตั้งค่าเกมเนี่ยให้เราเวล quest ปกติแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปตี monster เนี่ยเขาจะนับเป็นตัวนะครับเมื่อคุณไปตี monster วันนี้ผมตีไป 4,000 ตัวแล้วคุณตีได้แค่ 5,500 ตัว คุณจะไม่ได้ของจากมันแล้วถ้ามากกว่า 5,500 ตัวแต่ gap ตัวนี้นะครับจะเพิ่มขึ้นได้เมื่อเรามีคลาสหนึ่งเอ้าทำไมผมมี 3,500 เองวะจานอ๋อเมื่อคุณเปลี่ยนอาชีพเป็นคลาสหนึ่งคุณก็จะมี 5,500 หรือคุณเป็น high class คุณจะมี 11,000 อะไรประมาณนี้มันก็จะขยับไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ต้องระวังนะครับต้องระวังตรงเนี้ยเราจะต้องติ๊กปิดนะครับถ้าเราทำ quest ตีมอนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันกินเราไป10ตัว quest นี้บอกให้ไปตี Hydra 10ตัวเราตีอย่างเงี้ยมันก็จะกินมอนเราไป10ตัวเราอยากจะตีแต่ตัวที่มีค่าประสบการณ์สูงๆนะครับเราก็ต้องมาติ๊กปิดตรงนี้เห็นไหมครับสลับไวเกินไปแล้วชิบหายแล้ว เนี่ยกลายเป็นเปิดเลยนะครับอีกอันนึงนั่นก็คือพวกโซ่และอาหารเราจะสังเกตเห็นได้ว่าโซ่เนี่ยนะครับเราจะซื้อจากตัว Event ตรงนั้นเนาะหรือไม่ก็จะเป็นโปรโมชั่นจากพวกดวงดาวนี่เห็นไหมขายหมดแล้วโปรโมชั่น10จานอะไรแบบนี้ไอโซ่ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าจะทำให้เราเนี่ยได้รับเพิ่มขึ้น4เท่านะครับผมการ drop item การสู้สัตว์ป่าอะไรแบบเนี้ยนะครับผมมันก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าในทางกลับกันเรากดเปิดไว้เราไม่รู้ตัวมันก็จะเหมือน stamina เหมือนกันนะครับให้เรากดใต้ไอคอนอย่างเงี้ยเลื่อนลงมาแล้วก็กดปิดก็ทำได้เช่นกันเนาะเพื่อเป็นการ save นะครับผม save แล้วก็ใช้ในจุดให้ตรงที่สุดนั่นเองและก่อนสุดท้ายนะครับก็คือ quest board นะครับผมมันจะมี main quest ให้เราทำอยู่ซึ่งมันจะอยู่ในรายวันแต่ผมอยากจะบอกว่าอันเนี้ยให้เป็นเรื่องสุดท้ายก่อนเราจะ ไม่เล่นแล้วอะเพราะ quest board ตัวนี้นะครับผมมันจะให้ค่าประสบการณ์เท่ากับเลเวลปัจจุบันของเรา ถ้าเราเล่นไปได้จนเลเวล 80 90 เราทำไป3 quest กับสู้เรามาทำแบบเอ้ามันปลดแล้วเราไม่รู้เราทำเลยตั้งแต่เลเวล 27 เราก็จะได้แบบ EXP เท่าต่อยหมอยอ่ะเนี้ยนะครับเขาแนะนำกันมานะครับแล้วฝากไว้เรื่องนึงเผื่อใครสนใจนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยเราก็จะมีของจองไว้ใน Exchange นะครับใคร drop มาหลายๆคนเนี่ยอาจจะเฝ้า item ชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวมองอีกทีแล้วกันนะครับเราก็อาจจะสั่งจองล่วงหน้าได้ในใบที่เราต้องการจะสั่งจองนะครับหรือ item ที่เราต้องการจะสั่งจองสมมติว่าต้องการบูปินนี้เราสั่งจองล่วงหน้าได้เราติ๊กก่อนแล้วเรากดสั่งจองนะครับผมประมาณนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องละกันนะฮะที่แถมไว้ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ต้องบอกว่ามันเป็นคลิปไกด์สำหรับเด็กแบเบาะทุกอย่างเป็นศูนย์นะครับเราไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนหรือดูใครหรือทำอะไรดีผมก็รวบรวมไว้เป็นไกด์ในบทที่1ให้กับทุกๆคนแล้ววันนี้ก็หวังว่าเขาจะไม่หลงทางกันเนาะแล้วอีก55เวลทำยังไงพอเราจบเลเวล52มันก็จะมี quest หลักให้เราเดิน เราก็เดินไปอาจจะได้มันก็จะได้ที่เลเวลประมาณ55นั่นแหละเราก็จะได้ฟรีสไตล์นะครับเดี๋ยวที่เหลือก็ไปเวลกันต่อโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าถึง500ไลค์ก็เดี๋ยว คลิปต่อไปก็ลงเลยทันที <laughs> คลิปต่อไปเป็นการเติม part ครับผมซึ่งจะเดือดอย่างแน่นอนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ